รักแท้ในคืนหลอกลวง อ้าว ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว ออกมาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล
แต่ว่าไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ไหน หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี้
มาอยู่ตรงนี้มาร้านที่เธอมาประจำโอ้แม่งามคำขอแค่พบเธออีกสักครั้ง
อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ จากการคืนนั้นเธอเอาหัวใจของฉันติดมือไปด้วย ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป
ร้องได้ช่วยกันร้องนะจ๊ะที่รัก ในค่ำคืนนี้ไม่รู้เธอจะมาหรือเปล่า ปล่อยคนใจหนาวมาเฝ้ารอเธอด้วยความหวัง
เชื่อเลยว่าเพียงหนึ่งคืนที่เราได้เจอ ทำให้หัวใจฉันเพ้อรักเธออย่าง
ร้องกันทุกคนมา
ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคร เปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป
ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืน
หลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์หลอกลวง
เปลี่ยนเป็นใจ
เป็นใจสองดวงรักกันตลอดไป
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ ฝากให้ FC เขาได้รู้หน่อยเผื่อแบบออนไลน์ FC หนูก็ดูอยู่ แล้วที่นี่ก็มาอยู่
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เบิ้ลจริง ๆ ค่ะ ก็คือจะบอกว่าเป็นการร้องเพลงแบบจริงจังครั้งแรกเลย ก็คือตื่นเต้นมากๆ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ติดตามซีรีส์นะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Unlimited Love นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ทางทุกช่องทางของแบมเลย แล้วก็เผื่อมีโอกาสวันนี้ใครมองเห็นเล็งศักยภาพของแบมแล้วว่าอาจจะร้องเพลงได้นิดนึง
ได้ งานทุกงานตอนนี้ พุ่มกับละครก็มา แต่ขออย่างเดียวอย่ารับงานร้องเพลง พูดเล่นคนเราพัฒนากันได้ วันนี้ก็ร้องเพราะเพราะในแบบของแบม
โอ้ขอบคุณค่ะ ก็นั่นแหละก็ขอบคุณพี่เบิ้ลที่ให้โอกาสได้มาร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเห็นในบทบาทอะไรก็ฝากติดตามฝาก support กันด้วยนะคะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องโซแบม
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับนะ
เอา
ไปกินเหล้ากับน้องไปปลายในห้องก่อนแป๊บนึง
โอเค
เราจะมีช่วง Happy Birthday อยู่
แต่ช่วงหน้าอาจจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ไม่เป็นไร
โอเค